ใครที่มาเรียนอยู่ยงคงกระพันยิงไม่ออก ออกก็ไม่ถูก ถูกก็ไม่ตาย ขอแนะนำให้รู้จักอาจารย์ของคนชั่วคนโกง ตามภาษาหนังตะลุงเรียก ฤาษีนกเค็ด ยกก็โยคีฤาษีนกเค็ด อยู่แดดอามดีบุรีก็จอบสุก เล่าข้าวจะเป็นเล่าเตือน เมาแล้วนอนรับดังวูบ ฤาษีคนนี้ดีนักอาจารย์อยากเคยรู้จักดี มือนั้นจะถือไหเหล้า แล้วก็ การแต่งเนื้อแต่งกายก็ในลักษณะบ่งบอกถึงอันธพาล และจะมักจะมีกลอนของตัวเองในลักษณะของ พระฤาษีนกเค็ด มานี่มาหนุ่ยมามาอยู่กับพ่ออย่ารีอย่ารอพ่อไงกาตา มาเติดมาเติดลูกมามาเรียนกาตาแล้วกับพระโยคี คนเราคบกันติ้วอ่ะติ้วอ่ะติ้วอ่ะใจ ไม่ไม่ใจคบกันที่คำคำพูด เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคน ถึงร่างกายเราไม่ดีไม่งามนอก ก็ก็ให้งามในคือใจดีนะครับนะ เอ่อตัวตลก ผู้นี้มีชื่อว่านายเปียก นายเปียกนี้เดิมจริงๆก็เท่าที่สืบกันมาเป็นผู้มีชีวิตจริง เอ่ออยู่ที่อำเภอกระหนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช หนังตะลุงโรงแรกที่นำนายเปียกมาเป็นตัวหนังแสดงเป็นตัวตลกคือหนังจุลีเสียงเสน่ห์จังหวัดตรังครับ แล้วก็ได้ขยายไปตามลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ศรัทธา เป็นคนที่พูดติดอ่าง แต่นิสัยดูเหมือนจะเป็นคนปัญญาอ่อนแต่มีปรัชญาชีวิตลึกๆผมนี่สนับสนุนคนดี ถึงแม้ร่างกายผมไม่ล่อพูดไม่ไม่คล่องเหมือนคนอื่นก็ อะไรไหมนะ จิตใจผมดี ไม่ได้เราแบ่งปันกัน เรารักกัน ด้วยความจริงด้วยความจริงด้วยความจริงใจ สวัสดีพี่น้องที่รัก และเคารพมิตรรักนักชมทุกท่าน ที่มาชมศิลปินหนังตะลุงกันนำคืนคืนนี้ ขอแนะนำให้รู้จักกับนายขวัญเมือง นายขวัญเมืองนั้นตามประวัติเดิม ไม่ทราบว่าเป็นคนที่ไหน นายขวัญเมือง มาอยู่ในหนังตะลุงนี้ จะมีหน้าที่สำคัญคือจะบอกเรื่องของในหนัง หรืออยู่หน้าเมืองของเมืองใหญ่ๆในเรื่องของหนัง พี่น้องที่ชมหนังตะลุง สิ่งใดดีสิ่งใดเป็นประโยชน์ก็นำไป ใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งใดได้สาระในหนังก็มาเพื่อตลกกันเพื่อเห็นแบบอย่างในคนชั่วเราก็ทิ้งไว้เราเอาแต่สิ่งได้ดีกลับไป หนังจะแสดงในเรื่องอะไรแต่แต่ละคืน ในในหนังส่วนมากมักจะเอานายขวัญเมืองเป็นคนมาบอกเรื่องกับท่านผู้ชม คืนนี้ทางคณะ จะให้พี่น้องได้ชมในสาระนิยายที่มีชื่อว่า คมในฟักรักในควัน ก็เชิญติดตามมาความเข้าใจในเนื้อหาสาระของนิยาย อันเป็นความสุขความสำราญนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ